สายสุขภาพที่ต้องการเครื่องมือชี้วัดอันทันสมัย หรูหรา และมาด้วยเทคโนโลยี AI ผนวกกับ Blockchain แหมอะไรจะสวยหรูขนาดนี้นะฮะ กับแหวน CUDIS 001 ครับ ที่นำระบบการตรวจจับสัญญาณต่างๆ ไปประมวลผลร่วมกับแอปพลิเคชัน ให้คุณมีภารกิจในการพัฒนาร่างกายของคุณ และยังมีการแจก AirDrop กลับไป เมื่อคุณสำเร็จ mission ต่างๆ อีกด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play A Lot นะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำแหวนเพื่อสุขภาพครับ ที่อยู่ใน chain ของ Solana แต่ไม่ได้เป็น NFT นะครับ เพราะเขาจะจัดส่งตัวแหวนเป็นๆให้กับคุณไปเลยฮะ และเมื่อคุณได้รับของมาสามารถนำไปสวมใส่ใช้งาน และจะเป็นการ track data ต่างๆ ของร่างกายของคุณครับ เอาไว้ 24 ชั่วโมง 7 วันนะฮะ เพื่อนำไปให้ระบบ AI จัดการการคำนวณ และทำหน้าที่โค้ชเรื่องสุขภาพกันอีกที เรียกว่าใครเป็นสายออกกำลังกายดูแลสุขภาพ น่าจะเพิ่มความสะดวกสบายกันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วมันแตกต่างกับพวกนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ยังไงบ้างฮะ ส่วนตรงนี้ครับตัว CUDIS จะนำระบบบล็อกเชนเข้ามาร่วมด้วยครับ ในการเพิ่มภารกิจและคะแนนสะสมกันไป ให้คุณสามารถนำไปใช้งานออกกำลังกาย และไปใช้แลกรางวัลต่างๆ ได้อีกด้วย การใช้งานแบตเตอรี่ของแหวนตัวนี้ครับ สามารถใช้งานได้ประมาณ 1 สัปดาห์ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะ มาดูกันในระบบของ AI กันบ้างครับ CUDIS ครับจะนำระบบ Chat GPT <laughs> เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับมาประสานรวมกับเทรนเนอร์ระดับท็อปเพื่อให้การพัฒนาสุขภาพของคุณดีมากยิ่งขึ้นครับ และเฉพาะเจาะจงในลักษณะตัวของคุณจาก Data ต่างๆ ที่ตัวแหวนได้บันทึกเอาไว้ครับ นอกจากการออกกำลังกายแล้วครับ ในระบบแอปพลิเคชันเนี่ยยังมีการจับระบบการนอนหลับของคุณด้วย สามารถทำได้นะฮะ ซึ่งถ้าใครที่เป็นคนรำคาญนาฬิกาแบบผมเนี่ย โอ้โห จะไปใส่นาฬิกาแล้วไปเข้านอน tracking จะรู้สึกรำคาญใช่ไหมฮะ การใส่แหวนจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเหมือนกันครับ ใครสนใจตัวแหวนตัวนี้ครับ CUDIS Ring สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ใน Twitter ของ CUDIS ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ และตัวแหวนจะมีอยู่ 2 สี คือสีขาวและสีดำครับ ถ้าใครจะกดสั่งซื้อครับ สามารถกดลิงก์ได้ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ ซึ่งราคาตอนนี้จ่ายเป็นเหรียญ Solana นะครับ อยู่ที่ 1.5 โซครับ และแน่นอนครับ อันนี้ผมสั่งไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีดำเนาะถ้าได้รับของมาเดี๋ยวจะมานำรีวิวให้คุณดูกันอีกทีครับ ว่าระบบต่างๆ การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนในการเชื่อมต่อระบบ Wallet นะครับ ตัวนี้ผมใช้กระเป๋า Phantom เนอะอันเดียวกับตัวที่เคยสั่ง Solana Mobile ไปนั่นแหละฮะ ก็ใช้เลขกระเป๋าตัวเดียวกันเลย ถ้าใครยังไม่มี Phantom Wallet นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถไปเปิดได้ในผ่านระบบมือถือของคุณทั้ง Android iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ระบบ Google Chrome ก็จะมีแอปพลิเคชันให้คุณเข้าไปใช้งานเหมือนกัน และไปเชื่อมต่อกระเป๋าเพื่อสั่งตัว CUDIS Ring ได้ครับ เมื่อเราสั่งตัวแหวนไปเรียบร้อยแล้วครับ เขาจะบอกว่าแหวนเนี่ยจะจัดส่งมาให้ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนี้นะ และรางวัลที่แถมมาครับจะเป็นเหรียญโทเค็น AirDrop กันด้วย โดยตัวนี้ฮะเราต้องมารุ้นอีกทีครับเหมือนตัวโทรศัพท์นั่นแหละครับว่าจะได้แหวนมาใช้งานฟรีๆโดยคืนทุนกับตัวเหรียญโทเค็นหรือเปล่านะฮะหรือรางวัล reward จากที่เราเล่นในแอปพลิเคชันของเขาจะสามารถคืนทุนได้อย่างไรครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้ชิ้นนี้ CUDIS Ring สามารถนำมาใช้งานได้จริงครับ และระบบที่เขาบอกมาอย่างน่าสนใจสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย นักวิ่ง นักกีฬา หรือแม้กระทั่งคนทั่วไปที่สนใจในสุขภาพครับ อยากเรียนรู้ตัวเองเพิ่มเติม พร้อมกับระบบ AI ที่จะมาช่วยเหลือ ส่วนเรื่อง earn กลับมาเนี่ยผมอยากให้มองเป็นเรื่องเสริมนะที่ต้องมาดูกันอีกทีครับ ยังไงถ้าใครสนใจอย่าลืมลองเข้าไปดูกันได้นะครับ กับ CUDIS Ring แหวนเพื่อสุขภาพที่มาพร้อมระบบต่างๆ มากมายครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ